เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมช่องอุปกรณ์เสริมสายล่านะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง T-Eagle รุ่น MR 1-8x24 IR นะครับผมมาดูกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ของภายในกล่องนะครับ ของภายในกล่องก็จะมี ตัวนี้จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็ของแถมที่แถมมาให้ก็คือเป็นฝากระดกนะครับ เป็นฝากระดกหัวท้ายครับผม ฝากระดกแถมมาให้หัวท้ายนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ขาจับรางนะครับ ขาจับรางแบบ 11 มิลนะครับผม หรือใครที่ใช้แบบ 20 มิลนะครับ ก็สามารถเลือกได้ 1 แบบนะครับ 11 มิลกับ 20 มิลนะครับผม แล้วก็จะมี ประแจนะครับ ประแจหรือประแจ L นะครับหรือหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เอาไว้ขันขาจับรางนะครับผม แล้วก็จะมีผ้าเช็ดเลนให้นะครับผม มาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับ RT Eagle ตัวนี้นะครับ จะเป็นสินค้าน้องใหม่มาแรงนะครับผม งานของเขาจะเนียนมากๆนะครับ ดูนะครับ สังเกตดูนะครับ งานของเขาจะเนียนมากนะครับผม ตามนี้เลยครับผม สวยงามครับ สวยงาม ตัวนี้จะเป็นกล้องยิงเร็วนะครับผม สินค้าจะเป็นของแท้ 100% เลยนะครับผม ผมกล้ารับประกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้มีรับประกันนะครับผม รับประกันถ้าซื้อไปถ้าเสียภายใน 1 เดือนนะครับ หรือ 30 วันนั่นเองนะครับ ผมกล้ารับประกันแบบนี้เลยนะครับ ถ้ามีปัญหาผมส่งเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม มาดูรายละเอียดกล้องกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับว่ากล้องเขา ฟังก์ชันเขาเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับ หน้าเลนข้างในกระจกนะครับ24 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าเลนในกระจกจะเป็น 24 มิลนะครับ ท่อส่วนท่อของกล้องตัวนี้นะครับ จะเป็นท่อแบบ 30 มิลนะครับเป็นท่อแบบ 30 มิลนะครับ 30 มิล ตัวนี้ จะปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ แบบปรับนอกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปรับบนล่างซ้ายขวาแบบปรับนอกเนาะ สามารถ set zero ได้นะครับ set zero ได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับ จะมีไฟของเส้นเล็งอยู่ 2 สีนะครับ คือสีเขียวกับสีแดงนั่นเองนะครับ ปรับได้ 5 ระดับหรือ 5 step นั่นเองนะครับผม ตัวนี้สามารถซูมได้1 ถึง 8 เท่ากันเลยก็ดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้สามารถซูมได้1 ถึง 8 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับผม ระยะซูมก็อยู่ที่ 10 เมตรถึง 80 เมตรนะครับผม ส่วนน้ำหนักนะครับน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่528 กรัมนะครับผม ความยาวจะอยู่ที่ 25.8 เซนติเมตรนะครับผม ส่วนข้างหลังนะครับข้างหลังจะเป็น ตัวปรับสายตานะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับสามารถปรับให้ชัดปรับให้แจ๋วได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับเส้นเล็งของกล้องตัวนี้เนาะ เส้นเล็งก็จะมีลักษณะดังภาพเลยครับผมสวยงามครับเส้นเล็ง จะมีตัวเลขบอกนะครับตัวเส้นเล็งจะมีดอทนะครับดอทแล้วก็จะมีจุดตรงกลางด้วยนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับตัวนี้ มองกลางวันนี่ใสแจ๋วเลยนะครับผมกล้ารับประกันเลยครับผมใสแจ๋วเลยครับผม ดูนะครับผมจะ มีตัวเลขบอกนะครับเผื่อวิถีกระสุนนะครับเพราะว่าวิถีกระสุน เวลาเรายิงใกล้ยิงไกลนะครับเราสามารถคำนวณได้นะครับ สวยงามครับสวยงามสวยงามมากๆนะครับผมเป็นน้องใหม่มาแรงนะครับผม ส่วนราคานะครับราคาของกล้องตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 6,200 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับราคาจะอยู่ที่ 6,200 บาทรวมส่งฟรีนะครับรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ใครสนใจก็แอด ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ID Line JUKPPP นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับผม ID Line JUKPPP นะครับผม วันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ